สวัสดีครับพบกับผมนิวจากรายการ iNewch กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องติดรถยนต์ที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับรุ่น Azdome BN03 Duo Camera Wi-Fi อยู่วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเวลาเราเอาไปใช้งานจริงนั้น เราจะได้ประสบการณ์การใช้งานเป็นอย่างไร คุ้มค่าหรือไม่เหมาะกับรถแบบไหนบ้าง กล่องของเขามีแค่รูปจากกล้องหน้าอย่างเดียว แล้วที่เราบอกว่าเป็น Duo Camera นั้นกล้องหลังอยู่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเซตที่เป็นกล้องคู่หน้าหลังเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 3,690 บาท จะมีการเพิ่มกล้องด้านหลังเพิ่มขึ้นมาอีก 1 กล่องนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องมีการแยกกล่องแพ็กเกจกันด้วย เป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้กล้องหน้าอย่างเดียว เขาก็มีขายด้วย ราคาก็จะลดหลั่นลงมานั่นเอง กล้องรุ่นนี้นั้นมีการรองรับ Built in GPS แล้วก็ยังรองรับ Duo Wi-Fi ใช้คลื่นความถี่ 2.4 GHz และก็ 5.0 GHz ถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วกว่าเดิม กล้องด้านหน้านี้นะครับมี resolution ความคมชัดระดับ 2K 1440p 30 เฟรมนะครับคุณผู้ชมยังไม่ได้มีการตั้งค่าที่เป็น High Frame Rate อะไรประมาณนั้น เราสามารถ drop ความละเอียดลงมาเป็น Full HD ธรรมดาก็ได้นะครับ รู้เรื่องว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นถนนเส้นไหน เลขทะเบียนคันข้างหน้านั้นเลขอะไรสีรถอะไร เวลาเราติดตั้งไปเนี่ยรูปทรงมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวฐานเนี่ยมันจะแหงนขึ้นฟ้าใช่ไหมครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะคอยหันหน้าออกบริเวณหน้ารถ เราสามารถบิดให้มันแหงนให้มันก้มแบบนี้ได้ตามใจชอบได้ตามสะดวกเลยครับ มีองศามุมมองการรับภาพที่กว้างสุดก็คือ 140 องศานะครับ คุณผู้ชมดูจากภาพ footage ที่ผมเอาไปใช้งานจริงได้เลยนะครับว่ามองเห็นรายละเอียดของตัวรถเราได้แบบครบถ้วนเลย บริเวณด้านบนนะครับที่เวลาเราขับตามรถใหญ่ๆอย่างเช่นรถกระบะก็สามารถเห็นรายละเอียดแบบด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้ขอบซ้ายขอบขวานี่ได้หมดเลยนะครับในส่วนของรูรับแสงนะครับก็จะมีค่า f-stop อยู่ที่ 1.8 หลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นนั้นไม่เป็นไปตามความเป็นจริงนะครับเราขึ้นภาพให้ดูเลยดีกว่าว่าในขณะที่เราขับขี่อยู่ในสภาพแสงน้อยๆมองเห็นทัศนวิสัยจากตาเราเองก็ไม่ได้ดีอยู่แล้ว แล้วตัวกล้องล่ะจะได้ภาพยังไงเท่าที่ดูจาก footage นะครับมันก็ค่อนข้างจะเลือนลางไปนิดนึงก็จะมีซอฟต์แวร์คอยช่วยในเรื่องของการปรับแสงในเรื่องของการดึงรายละเอียดขึ้นมาให้เราได้เห็นมาพอประมาณหนึ่งไม่ได้โอเคมากที่สุดแต่ถือว่ามันก็ยังพอใช้ได้อยู่สำหรับในเรื่องของภาพในขณะที่เราขับขี่ตอนกลางวันบอกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยผ่านเลยนะครับคือมันค่อนข้างโอเคแล้วก็เก็บรายละเอียดแสงได้ดีการที่เราใช้กล้องรถยนต์รุ่นนี้นะครับในการติดบริเวณหน้ารถแล้วเราไปขับขี่ในบริเวณที่ถนนมันไม่เรียบถนนมันไม่ได้ดีมากพอเนี่ยจะมีอาการสั่นไหวกอกๆแกกๆงึกๆงักๆหน่อยนะครับเขาไม่ได้มีระบบชิดเลนไม่ได้มีระบบซอฟต์แวร์ในการแก้ไขภาพเหล่านั้นแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดสำหรับด้านข้างของตัวกล้องตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้เลยมีพอร์ต Micro USB มีพอร์ตสำหรับเสียบ AV in หรือว่ากล้องหลังรูเสียบสล็อตของ Micro SD card นะครับตัวนี้สามารถใส่ storage ได้สูงสุดก็คือ 128 จิกเลย ถ้าเกิดว่าคุณมีทุนทรัพย์ที่มากพอใส่ micro SD card ขนาดความจุเยอะๆดีกว่า เราจะได้มีข้อมูลย้อนหลังไปหลายๆวัน ถ้าเกิดว่าคุณใส่แค่ 16 จิกอย่างเงี้ยคุณขับรถตอนเช้าไปจนถึงตอนเย็น ภาพตอนเช้าเนี่ยมันหายไปแล้ว มันถูกเขียนทับไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวกล้องเองเนี่ยก็มีซอฟต์แวร์ให้เราตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะเลือก codec เป็นแบบไหน ปกติแล้วกล้องติดรถยนต์ทั่วๆไปรวมถึงกล้องดิจิตอลที่เรากำลังถ่ายรายการอยู่เนี่ยก็จะใช้ codec ในการบันทึกเป็นแบบ H264 ครับ เป็นเทคโนโลยีที่เก่าแล้ว แล้วอันใหม่คือเทคโนโลยีชื่อว่าอะไร อันใหม่คือ H265 ครับแม่เวลาเราถ่ายวีดีโอไปจำนวน 1 ชั่วโมงเนี่ยขนาดไฟล์ของ codec H265 นั้นจะเล็กกว่า คุณจะบันทึกไฟล์ได้นานกว่าการตั้งค่า codec แบบ H264 นั่นเอง จุดพลิกผันจุดแตกต่างนิดนึง เราจะไม่สามารถเปิดไฟล์ H265 จากมือถือบางรุ่นได้ เพราะว่ามือถือบางรุ่นนั้นไม่รองรับ เราไม่สามารถเปิดไฟล์จากคอมพิวเตอร์บางรุ่นที่ไม่ได้ลงโปรแกรมเพิ่มได้นั่นเองนะครับ เราก็ไม่ต้องตั้งค่าให้มันเป็นแบบ H265 ครับ ใช้แบบเดิมดีกว่า ตัวกล้องรุ่นนี้มี 1 ฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ผมเองก็ชอบเหมือนกัน คือเวลาเราไปเจออุบัติเหตุ ชนเขาหรือเขาชนเรา ตัวกล้องเนี่ยจะ detect โดยอัตโนมัติ และจะทำการล็อกไฟล์นั้นๆให้ไม่ถูกเขียนทับ การทำงานของเขานั้นง่ายมากเลย เมื่อตัวกล้องเนี่ยพบว่ากระแทกแรงๆ เบรกแรงๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่โหมด Emergency Lock เลยทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะล็อกไฟล์ด้วยตัวเองก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ จะเห็นได้เลยนะว่ามีแค่ปุ่มเดียวให้เรากด เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อให้เขาเข้าสู่โหมด Emergency Lock แบบที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ และในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวกล้องรุ่นนี้จะมีไมโครโฟนในตัวด้วย รวมถึงเขามีไฟแสดงสถานะนะครับ คอยบอกเราเนี่ยเวลาเราใช้งานกล้องรุ่นนี้ด้วย และนี่เนี่ยคือทั้งหมดของกล้องหน้า โอเค เราไปดูกันที่กล้องหลังกันบ้างดีกว่านะครับ กล้องหน้าเป็นแบบ 2K กล้องหลังจะเหลือเพียงแค่ 1080p เท่านั้นครับคุณผู้ชมสำหรับกล้องด้านหลังนะครับรูรับแสงของเขาก็เป็นค่า f 1.8 เช่นเดียวกับกล้องหน้านะครับในเรื่องของการเก็บแสงสว่างใดๆก็แล้วแต่อาจจะมองเห็นแค่เป็นรถรุ่นอะไรสีอะไรแต่ในเรื่องของการมองเห็นป้ายทะเบียนนั้นอาจจะมองไม่เห็นชัดมากพอนะครับไม่สามารถติดตั้งด้านนอกตัวรถของคุณผู้ชมได้นะครับจะต้องติดในบริเวณด้านในรถเท่านั้นกล้องหลังนี้ไม่ได้มีเทคโนโลยีการกันน้ำนะครับไฟแสดงสถานะตรงนี้ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเฉิดฉายและสว่างออกมาแทงตาผู้ขับขี่จากกระจกมองหลังซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่รู้สึกว่ามันแยงตาหรือว่ารำคาญสายตาในขณะขับขี่นั้นคุณผู้ชมสามารถไปหาเทปพันสายไฟอะที่เป็นสีดำๆมาแปะทับตรงนี้ได้เลยไม่เสียหายอะไรนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากบอกอันนี้คือสายที่เสียบจากตัวจุดบุหรี่ไปยันกล้องด้านหน้าพอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ micro USB ทำสายอันนี้หายหรือว่ามันขาดในจากการใช้งานในระยะยาวๆสามารถไปหาซื้อ USB ปกติไม่จำเป็นต้องมาซื้ออุปกรณ์ของทางโรงงานที่เขาให้มาตั้งแต่ต้นก็ได้ซึ่งสายไฟจากกล้องหน้านี้นะครับเขามีความยาวอยู่ที่ 3.5 เมตร มากพอที่เราจะใช้ในการลอดสายไฟไปในบริเวณต่างๆ ของรถยนต์ของเราได้เลย ตัวแปลงไฟจากตัวจุดบุหรี่เชื่อมต่อ USB ปกติมาให้จำนวน 1 พอร์ตชาร์จอุปกรณ์ใดๆก็ได้ที่คุณผู้ชมอยากจะชาร์จ เช่นลำโพงบลูทูธเช่นอะไรก็ว่ากันไป เขาจะจ่ายกำลังไฟแค่ 1 แอมป์เท่านั้นเอง ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันน้อยมากๆ มีให้ใช้ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ สายไฟที่ต่อไปยังกล้องหลังกันบ้างดีกว่านะครับ แน่นอนนะครับว่าพอร์ตตรงนี้จะเป็นพอร์ตเฉพาะที่ใช้กับกล้องของเขาเท่านั้น มีความยาวถึง 5.5 เมตร ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนี่ได้แน่นอน รถกระบะก็ได้แน่นอน รถตู้นี่ได้แน่นอน พอร์ตแบบนี้ครับ เป็น mini jack 2.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วสายเส้นสีแดงตรงนี้คืออะไร จริง ๆ แล้วสายสัญญาณอันนี้รวมถึงกล้องหลังที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเขามีการจำหน่ายแยกเพื่อไปใช้กับรุ่นอื่น ๆ ที่เขามีหน้าจอการแสดงผล พอรุ่นนี้ไม่มีการแสดงผลทางหน้าจอแล้วทำให้สายสีแดงเส้นนี้นั้นอาจจะไม่ได้ใช้งานเลย เขาใช้เพื่อเอาไปตัดต่อสายไฟกับไฟถอยหลังครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยเราใส่เกียร์ R เพื่อที่จะถอยหลังเข้าซอง ถอยหลังจอดอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยตัวกล้องจะรู้ทันทีเลยว่าเรากำลังถอยหลังอยู่ เขาก็จะตัดสลับภาพนะครับจากกล้องหลังให้มาแสดงผลอยู่ที่หน้าจอ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีใช้ผ่านแอปพลิเคชันของเขาเลยดีกว่าว่าใช้งานอย่างไร แอปพลิเคชันที่ใช้กับกล้องติดรถยนต์รุ่นนี้นะครับจะมีชื่อแอปว่า Azdome นะครับก็เป็นยี่ห้อของเขาเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับปกติแล้วกล้องหลาย ๆ รุ่นก็ไม่ได้มีแอปเป็นของตัวเองไปใช้ของใครก็ไม่รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Android หรือว่าฝั่ง iOS ได้เลยนะครับไปหาโหลดเลยชื่อนี้นี่เอง การใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi กับกล้องก่อน แน่นอนครับว่าตัวนี้เขาจะมีการล็อกรหัสผ่านเอาไว้ Azdome BN03 ป้อนรหัสผ่านในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครั้งนี้นะครับพิมพ์ตามผมได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 ปึ้งแล้วกดเชื่อมต่อครับตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับเราสามารถไปเปลี่ยนทีหลังก็ได้ กดคำว่า add device ได้เลย ซึ่งเขาจะเข้ามาสู่หน้าการแสดงผลจากตัวกล้องนะครับซึ่งเราสามารถกดสลับกล้องหน้ากล้องหลังได้เลยทันทีนะครับเราสามารถดูอัลบั้มไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนท้องถนนเมื่อวันก่อน เมื่อตอนเช้าเมื่อตอนสายเมื่อตอนเย็น รวมถึงถ้าเกิดว่าเราเข้าแท็บคำว่า urgent นะครับเราจะสามารถเข้าไปดูไฟล์ที่ถูกล็อกได้ คือไฟล์ที่เขาจะไม่มีการเขียนทับนะครับเกิดจากอุบัติเหตุ เกิดจากการกระแทกแรงๆ เกิดจากการเบรกแรงๆ จะอยู่ในนี้ ถ่ายรูปภาพหรือถ่ายวิดีโอจากตัวกล้องเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งผ่านตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับสามารถเปิดปิดไมโครโฟนได้เช่นเดียวกันนะครับจากทางด้านล่างนี่เปิดหรือปิดอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆเลยนะครับเราสามารถตั้ง resolution ได้นะครับกดหยุด recording ก่อนอ่ะลองกดตั้ง resolution ดู เห็นไหมครับว่าเขาจะให้เราเลือกระหว่าง 1440 30 เฟรมกับ 1080 30 เฟรมนั่นเอง ปกติแล้วเราจะตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่จากตัวกล้องติดรถยนต์เราก็คงจะกดที่ตัวกล้องเลยเพราะว่าเขามีหน้าจอ แต่พอมันไม่มีหน้าจอทั้งหมดจะมาจบในนี้ครับ มีการตั้งค่า WDR นะครับ นั่นก็คือ Wide Dynamic Range ไปอยู่ในสภาพแสงยากๆ อย่างเช่นขับรถใต้ทางด่วน แต่ข้างนอกทางด่วนเนี่ยจะเป็นแสงสว่างแบบจ้าๆ ตัว WDR เนี่ยจะคอยลดแสงสว่างด้านนอก เพื่อให้เราเนี่ยได้รายละเอียดที่คมชัด แล้วก็มองออกง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ยังมีการตั้งค่าเปิดปิด time stamp ด้วยนะครับ เวลาที่กล้องตัวนี้เนี่ยเขาบันทึกวิดีโอไป จะมีการระบุวันที่และเวลาลงไปในเนื้อวิดีโอเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่สามารถใช้อ้างอิงได้ว่าเราขับขี่รถในวันที่เท่าไหร่ เวลาอะไร GPS stamp คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยครับ เป็นการบันทึกตัวเลขพิกัดลงไปในเนื้อวิดีโอ จะได้รู้ว่าณขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุนั้น พิกัดอยู่ที่เลขอะไรกันบ้าง GPS stamp และ time stamp นี้สามารถไปดูได้ในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ GPS Player ครับผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เราดูได้หมดเลยว่าวันนั้นที่เราขับขี่เวลานี้ความเร็วของตัวรถนั้นขับอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่ อยู่ที่พิกัดอะไร ซึ่งเขาจะแสดงผลเป็น map ใน Google เลยนะครับ รวมถึงบอกค่า G sensor เป็นกราฟด้วย มันทำงานร่วมกันได้เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าเป็นโปรแกรมของเขาเองด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งค่า loop วิดีโอได้ คือการซอยคลิปวิดีโอให้มันแบบสั้นๆ และต่อกันไปเรื่อยๆ สามารถตั้งค่าความยาวได้ว่าอยากจะได้แบบ 1 นาที 3 นาทีหรือ 5 นาที เวลาเราไปค้นหาย้อนหลังเนี่ยมันจะได้หาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เราสามารถป้อน license plate ได้นะครับ กล้องหลาย ๆ รุ่นก็เป็นแบบนี้นะครับ คือสามารถป้อนภาษาอังกฤษกับตัวเลขได้อย่างเช่น 6065 แต่ว่าจะไม่สามารถใส่ตัวอักษรกอไก่ขอไข่แบบนี้ทำไม่ได้นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านได้ เขาตั้งมาเป็นแบบ 1 2 3 4 5 6 7 8 พื้นฐานมากนะครับ ใช้รหัสผ่าน 8 ตัวขึ้นไป สิ่งเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่ามันยังติดติดขัดขัดๆอยู่ ตัวเลือกที่ใกล้เคียงกัน 3,000 กว่าๆมีกล้องหน้าหลัง มี Wi-Fi มี GPS เขามีหน้าจอการแสดงผลด้วยนะครับ ตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าเสียเงินเท่านี้แล้ว แต่เราจะต้องมาดูการแสดงผลหรือว่ามาตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมด บางคนมองว่ายุ่งยากครับ และในเรื่องของการรับประกันตัวนี้เนี่ยก็คือ 1 ปีครับ ถ้าเกิดว่าใน 1 ปีนั้นมีปัญหาเขาก็สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ให้คุณได้เลยทันที หากคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากเอาตัวกล้องติดรถยนต์รุ่นนี้ไปใช้เป็นรุ่นหน้าหลังเลย ซื้อทีเดียวจบมีลิงก์ให้กดได้ในใต้คลิปนี้หรือว่าในคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือการรีวิว Azdome BN03 Duo Camera Wi-Fi โอ้ย ชื่อยาวจังเลยแฮะ และเจอกันใหม่ครั้งหน้า หากว่ามีกล้องติดรถยนต์ที่น่าสนใจ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ